จากรายได้ของภาพยนตร์และการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องล่าสุดของ Disney อย่าง The Little Mermaid และ Elemental ที่ตอนนี้ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับทาง Disney ได้ ประกอบกับผลงานภาพยนตร์และการ์ตูนแอนิเมชันของ Disney เรื่องอื่นๆ ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา ก็ไม่ประสบผลสำเร็จเช่นกัน การจะพูดว่าตอนนี้ผลงานภาพยนตร์และการ์ตูนแอนิเมชันของ Disney อยู่ในช่วงขาลงก็คงจะไม่ผิดครับ แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เป็นแบบนั้น ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับ
Subscribe!
สวัสดีครับ ผม MR.PLOTTER พ่อมดน้อยที่จะมาพูดคุยและแบ่งปันเรื่องราวสนุกๆให้กับทุกๆคนนะครับ และในวันนี้เรื่องราวที่ผมจะมาพูดคุยกับทุกคน ก็คือ ภาพยนตร์และการ์ตูนแอนิเมชันของ Disney ตอนนี้ทำไมถึงไม่ประสบผลสำเร็จครับ
Water is always getting into something. Oh. Oh.
นับตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า ที่เกิดวิกฤตการณ์โรคระบาดของโควิด สิบเก้า ภาพยนตร์และการ์ตูนแอนิเมชันของ Disney ก็ได้เข้าสู่ช่วงขาลงอย่างชัดเจน ทั้งภาพยนตร์และการ์ตูนแอนิเมชันในช่วงเวลานั้น อย่างเช่นมู่หลาน รายากับมังกรตัวสุดท้าย Onward ต่างก็ไม่ประสบผลสำเร็จในด้านของรายได้ บางเรื่องทำรายได้เพียงพอเท่าทุน หรือกำไรเพียงเล็กน้อย ในขณะที่บางเรื่องก็ขาดทุนอย่างยับเยินครับ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าวิกฤตการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อความสำเร็จของภาพยนตร์และการ์ตูนของ Disney แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้เช่นกันครับว่าภาพยนตร์และการ์ตูนของ Disney นับตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมานั้น ไม่สามารถสร้างความประทับใจและพึงพอใจให้กับคนดูได้ ซึ่งเห็นได้ชัดจากการให้คะแนนและคำวิจารณ์จากคนดูที่ค่อนข้างเป็นไปในทางลบมากกว่าทางบวกครับ แล้วก็ยิ่งชัดเจนขึ้นนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ที่วิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ได้เริ่มบรรเทาเบาบางลง และผู้คนก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้ว ภาพยนตร์และการ์ตูนแอนิเมชันของ Disney ในช่วงนี้ อย่าง Encanto Lightyear Strange World ก็ยังคงไม่สามารถสร้างความประทับใจ และพึงพอใจให้กับคนดูได้ และเป็นเช่นนั้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน อย่าง The Little Mermaid แล้วก็ Elemental ครับ ซึ่งเมื่อได้ลองพิจารณาจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของคนดู นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมานั้น ก็จะพบว่าสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้ภาพยนตร์และการ์ตูนแอนิเมชันของ Disney ไม่ประสบผลสำเร็จ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม เรื่องครับ นั่นก็คือ หนึ่ง แกนเรื่องที่ซ้ำซาก นับเป็นเวลาหลายปีที่ภาพยนตร์และการ์ตูนแอนิเมชันของ Disney แทบทุกเรื่องมุ่งเน้นนำเสนอแก่นเนื้อหาในเรื่องของการค้นหาคุณค่าของตัวเอง และการโอบรับความแตกต่าง การเรียกร้องซึ่งความเท่าเทียม ผ่านเนื้อเรื่องที่ตัวเอกของเรื่องจะต้องมีปมด้อย หรือมีความเชื่อมั่นในความเป็นตัวของตัวเอง แต่ไม่ได้รับการยอมรับ ซึ่งนำพาไปสู่การทำภารกิจบางอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เอาชนะปมด้อย และทำให้ผู้คนยอมรับในความเชื่อของตน เช่นโฟเซน ซูโทเปีย เอนคันโต รายาและมังกรตัวสุดท้าย ซึ่งส่งผลให้คนดูเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับแกนเรื่องที่ซ้ำซากจำเจแบบนี้ครับ สอง ก็คือเรื่องของพลังหญิงและ แอล จี บี ที ครับ เช่นเดียวกับการนำเสนอแก่นเรื่องของการค้นหาคุณค่าของตัวเอง การโอบรับความแตกต่าง และการเรียกร้องความเท่าเทียม Disney ในช่วงระยะหลังดูจะให้ความสำคัญกับการนำเสนอความแข็งแกร่งของเพศหญิง และกลุ่ม แอล จี บี ที ซึ่งนับเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่องค์ประกอบในการนำเสนอเรื่องนี้ของทาง Disney ยังทำได้ไม่ค่อยดีนัก หากไม่มากเกินไป จนคนดูรู้สึกว่าถูกยัดเยียด ก็น้อยเกินไป จนคนดูรู้สึกว่าเป็นแค่องค์ประกอบที่ใส่เข้ามาเพื่อให้รู้ว่ามีแค่นั้นครับ ตัวอย่างเช่น ตัวละคร Disney ในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องราวของเจ้าหญิง Disney ตัวละครที่มีบทบาทสำคัญของเรื่อง ทั้งตัวเอก ตัวร้าย ต่างล้วนเป็นผู้หญิงทั้งนั้นครับ ในขณะที่ตัวละครผู้ชายแทบจะไม่มีบทบาทสำคัญ จนบางครั้งก็กลายเป็นแค่ตัวประกอบเท่านั้น เป็นการแสดงถึงความเป็นพลังหญิงแบบ Women can do everything หรือผู้หญิงทำได้ทุกอย่าง ที่บางครั้งก็ดูจะไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นะ จริงอยู่ที่ในปัจจุบันคนดูคาดหวังว่าจะได้เห็นเจ้าหญิงดิสนีย์หรือว่าตัวละครหญิงอื่นๆ มีบุคลิกนิสัยที่แข็งแกร่ง สามารถพึ่งพาตัวเองและทำอะไรได้ด้วยตัวเองมากขึ้น ไม่ยึดติดกับความรักโรแมนติกแบบเมื่อก่อน แต่ก็ไม่ได้ต้องการให้ตัวละครชายถูกลดความสำคัญลง จนกลายเป็นแค่ตัวประกอบ หรือว่าหายไปจากเนื้อเรื่อง คนดูยังคงอยากที่จะเห็นตัวละครชายเท่ๆ ควบคู่ไปกับการได้เห็นตัวละครหญิงที่แข็งแกร่ง อาจจะไม่ต้องอยู่ในบทบาทของคนรัก แต่อยู่ในบทบาทของเพื่อน คู่หู หรือแม้กระทั่งตัวร้ายที่น่าจดจำก็ได้ ดังนั้นการที่ดิสนีย์ในตอนนี้มุ่งเน้นให้ความสำคัญ แต่การสร้างและเพิ่มบทบาทตัวละครหญิงเพียงอย่างเดียว จึงทำให้เนื้อเรื่องของภาพยนตร์และการ์ตูนแอนิเมชันหลายๆเรื่องขาดเสน่ห์และหมดสนุกลงไปมากครับ หรือในประเด็นของ แอล จี บี ที ที่ภาพยนตร์และการ์ตูนแอนิเมชันของดิสนีย์มักจะแค่ใส่เข้ามาให้มี แต่ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรต่อเนื้อเรื่องเท่าไหร่ครับ สาม ก็คือเรื่องของการดัดแปลงและการตีความสิ่งใหม่ๆ โดยไม่จำเป็นครับ เห็นได้ชัดในกรณีล่าสุดอย่าง The Little Mermaid Peter Pan Snow White หรือว่าก่อนหน้านี้อย่างมู่หลาน พินอคคิโอ ดิสนีย์ได้ทำการดัดแปลงและตีความใหม่กับอะไรหลายๆอย่างโดยไม่จำเป็น อย่างเช่นเรื่องของรูปร่างหน้าตาตัวละคร ที่เปลี่ยนจากผิวขาวเป็นผิวดำ เชื้อชาติหนึ่งเป็นอีกเชื้อชาติหนึ่ง ซึ่งจากผลตอบรับที่ออกมา ก็ได้แสดงให้เห็นแล้วครับว่า นอกจากจะไม่ได้ดีขึ้นแล้ว ยังนำไปสู่การเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบอย่างมากมาย เพราะคนดูจำนวนมาก รู้สึกไม่เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาของตัวละครจากภาพลักษณ์เดิมนั้น มีความจำเป็นอย่างไร และช่วยให้ภาพยนตร์ดี หรือว่าสนุกขึ้นตรงไหน
Water is always getting into something. Oh, oh.
และนี่ก็คือสาเหตุหลักๆที่ทำให้ภาพยนตร์และการ์ตูนดิสนีย์ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาไม่ประสบผลสำเร็จตามข้อมูลที่ผมได้ทำการรวบรวมและวิเคราะห์ออกมาครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร เห็นด้วยกับเหตุผลหลักๆ สาม ข้อนี้หรือไม่ ถ้าใช่ก็มากดไลค์แทนคำตอบกันได้เลยนะครับ และหากว่ามีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือว่าแตกต่างอย่างไร ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมโบกเมาส์กายสิทธิ์ของคุณมาที่ปุ่มติดตามช่องของผมกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆที่ผมจะนำมาพูดคุยกับทุกๆคนในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมพ่อมดน้อยพลอตเตอร์ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนและขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย